ค่ะเด็กๆนะคะ เจอกันอีกแล้ววันนี้นะคะ คุณครูติ๊กมีนิทานเพื่อนรักนะคะ มาเล่าให้เด็กฟังนะคะ เรื่องว้าวน่ากินจัง เรื่องและภาพโดยเอลิกบาตูนะคะ แปลโดยน้านกฮูกของเรานี่เองนะคะ เรื่องว้าวน่ากินจัง ว้าวเฮเซลนัทน่ากินชะมัดเลย หนูเขียวพูดอย่างดีใจ เดี๋ยวฉันน่ะจะกระเทาะเปลือกมันออก แล้วกินให้อร่อยไปเลย หนูเขียวจึงกระโดดขึ้นและลงบนเฮเซลนัท และเปลือกก็ไม่ยอมแตกสักที เฮ้ เต่า มาช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้สิ เต่าก็ตอบ แล้วเต่าและหนูเขียวก็กระโดดขึ้นและลงบนเฮเซลนัท และเปลือกก็ไม่ยอมแตกสักที เฮ้ กระต่าย มาช่วยฉันหน่อยได้ไหม ได้สิ กระต่ายก็ตอบ แล้วกระต่าย เต่า และหนูเขียวก็กระโดดขึ้นและลงบนเฮเซลนัท และเปลือกก็ไม่ยอมแตกสักที เฮ้ ม้าลาย มาช่วยฉันหน่อยได้ไหม หรือได้สิ ม้าลายก็ตอบ
แล้วม้าลาย กระต่าย เต่า และหนูเขียว ก็กระโดดขึ้นและลงบนเฮเซลนัท แต่เปลือกก็ไม่ยอมแตกสักที เฮ้ สิงโต มาช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ได้สิ สิงโตก็ตอบ แล้วสิงโต ม้าลาย กระต่าย เต่า และหนูเขียวก็กระโดดขึ้นและลงบนเฮเซลนัท แต่เปลือกก็ไม่ยอมแตกสักที เฮ้ ช้าง เป็นเป็น มาช่วยฉันหน่อยได้ไหม เป็นเป็น ได้สิ เจ้าช้างก็ตอบ แล้วช้าง สิงโต ม้าลาย กระต่าย เต่า และหนูเขียว ก็กระโดดขึ้นและลงบนเฮเซลนัท แล้วเปลือกก็ไม่ยอมแตกสักที ฮ่า โอ้ แย่แล้ว จู่ๆ เฮเซลนัทก็เริ่มกลิ้ง และทุกตัวก็หล่นลง ทุบ เกิดอะไรขึ้นนะ หนอนโผล่ออกมาถาม กรุณาอย่าทำเสียงดังได้ไหมจ๊ะ ฉันกำลังปวดหัวอยู่เนี่ย ขอโทษจ้ะ หนูเขียวก็บอก พวกเราอะไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนเธอเลยนะ วันถัดมา ช้าง สิงโต ม้าลาย กระต่าย เต่า และหนูเขียว นำของขวัญเล็กๆน้อยๆ มามอบให้แก่หนอน เพื่อเป็นการขอโทษ ขอบคุณมากนะจ๊ะเพื่อนๆ หนอนก็บอก ฉันเพิ่งอบขนมเค้กเสร็จพอดี งั้นพวกเราอ่ะมาจัดงานเลี้ยงกันเถอะ หลังจากงานเลี้ยงจบลง พวกเพื่อนๆต่างพากลับไปอย่างเงียบสงบ แล้วหนอนก็พักผ่อนด้วยการนอนหลับปุ๋ย สามวันสามคืน นิทานเรื่องนี้จบแล้วนะคะ สนุกกันไหมคะเด็กๆนะคะ มีผองเพื่อนมาเยอะแยะเลย แต่ตัวที่ใหญ่ที่สุด ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มคือเจ้า ช้าง เจ้าสิงโตไล่ลงมา เจ้าม้าลาย เจ้าหนู เจ้าเต่า กระต่ายนะคะ แล้วก็มาหนอนนะคะ สัตว์ต่างๆมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ ส่วนนะคะ ลูกเฮลเซนัสตกลงว่ามีอะไรอยู่ด้านในคะ อ่า เก่งมาก มีเจ้าหนอนแอบอยู่ด้านใน เจ้าหนอนงัวเงียตื่นขึ้นมาก็งงๆว่าเอ๊ะ ใครมาทำอะไรเสียงดังอยู่แถวนี้นะ ปรากฏว่าสัตว์ต่างๆหลายชนิดไม่รู้ว่ามีเจ้าหนอนอยู่ในลูกเฮลเซลนัสนะคะ เจ้าหนอนตื่นมาก็เลยงัวเงียแบบว่าเอ๊ะ อะไรเสียงดังนะ ปรากฏว่าเพื่อนๆพยายามจะทำลูกเฮลเซนัสให้แตกแต่ก็ไม่แตกนะคะ ปรากฏว่าก็เลยกลายมาเป็นปาร์ตี้กันนะคะ มีอบขนมนะคะ นิทานเรื่องนี้จบแล้วนะคะ เด็กๆสนุกกับนิทานที่คุณครูติ๊กนำมาฝากไหม สนุกใช่ไหมนะคะ ถ้าสนุกเดี๋ยววันหน้าครูติ๊กจะเอานิทานนะคะ ที่สนุกสนุกมาเล่าให้เด็กๆฟังอีก วันนี้ครูติ๊กต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันวันหน้าอ่ะ สวัสดีพร้อมกันค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย คิดถึงเด็กๆนะ